สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมไดจิเอกพลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นงาน Redbull Racing Day นะครับ จัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ งานนี้ก็จะจัดบนถนนหลวงนะครับที่จากการเป็นออกสนามรถแข่งนะครับ ให้ทีม Redbull Racing นะครับ ได้โชว์สมรรถภาพของนักแข่งแล้วก็ทางด้านของกับรถแข่งนะครับ ที่เอามาร่วมในงานนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีมาทางด้านของSuper GT แล้วก็ทางด้าน Super Formula แล้วก็ทางด้านของมอไซค์นะครับ ที่แข่ง MotoGP นะครับ นี่ก็เป็นขบวนพาเหรดนะครับ แนะนำตัวนักแข่งที่จะมาเข้าร่วมในงานนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้าน Super GT Super Formula เนี่ย3คนนะครับ แล้วก็ นักบิด MotoGP อีกคนหนึ่งนะครับ รวมเป็น 4 คนนะครับ ที่มาโชว์ในงานนี้ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับผมมันแน่นอน โชว์แรกก็จะเป็นทางด้านของรถแข่ง Super GT นะครับ GT 500 Super GT ก็จะมีนักแข่ง 2 คนนะครับสลับกัน ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ Super Formula นะครับ คันนี้เพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆนะครับ นักแข่งชื่อฮิโรกิโอซุ ซึ่งมุมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นมุมโค้งพอดีนะครับ ก็จะมายูเทิร์นกันตรงนี้นะครับ รอบแรกทำโดนัทไม่ได้นะครับ รอบสองเป็นไงบ้าง สำเร็จครับเลี้ยวได้ ต่อไปก็จะเป็นทางด้าน Superbike MotoGP นะครับ นักบิดจากทาง LCR Honda ชื่อนักแข่งทากากิ นากากามินะครับ นักบิด MotoGP
いや、近いよね、これ内側の人。
วันนี้เขาจะมาโชว์อะไรรอดูกันนะครับ ยัง burn ยางโชว์นะครับโอ้โห ต่อไปเป็นซุซาฮาร่ายูเกียวนะครับมาทำโดนัทโชว์ โอซูฮิโรกิก็ไม่น้อยหน้านะครับทำหรือเปล่า นี่เพิ่งได้แชมป์มานะครับโอ้โหแชมเปี้ยนสุดยอด นี่ก็เป็นการใช้เวลาในพิทนะครับว่าได้กี่วินาที เป็นการแข่งกันนะครับของรถ Super GT แล้วก็มอเตอร์ไซค์ MotoGP แล้วก็แข่งอีกรอบนะครับของรถ Super Formula กับมอเตอร์ไซค์ MotoGP นะครับวันนี้มอเตอร์ไซค์โดนลุมนะครับ ตามหาเยอะมากเลย นี่ก็เป็นทางด้านของนักแข่ง F1 ประจำทีม Red Bull นะครับเปียร์ แกสลีย์ เซอร์จิโอ เปเรส แล้วก็ทางด้าน ของยูกิ ซุโนดะนะครับ ญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในทีมแล้วก็ แชมป์โลกคนล่าสุดนะครับของทีมแม็กซ์ เวอร์สแตปเพนพูดขอบคุณแฟนๆครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบดูรถแข่งรถซิ่งตามถนนหรือว่าตามสนามแข่งนะครับก็ติดตามผมได้นะครับ ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไดจิสตรีททูเบอร์ครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับขอบคุณครับ